สรุปผลปฏิบัติงานรอบ 6 เดือนครั้งที่ 2 พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 นางอุทัย กล่อมปัญญา ครูกศน.ตำบลหนองปิง ด้านที่ 1 การบริหารจัดการกศน.ตำบล มีอาคารเป็นเอกเทศ สะอาดร่มรื่นสวยงามอยู่กลางชุมชน มีอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ใช้อย่างเหมาะสมกับการให้บริการการเรียนการสอน มีข้อมูลคณะกรรมการ มีการวางแผนร่วมกับชุมชนและคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การจัดทำแผนและการวางแผนร่วมกับคณะกรรมการและหน่วยงานในชุมชน ด้านที่ 3 การศึกษาขั้นพื้นฐานมีนักศึกษารับผิดชอบ ระดับม.ต้น 12 คน ระดับม.ปลาย 33 คน รวมทั้งสิ้น 45 คน มีการทำแผนและการวางแผนรายสัปดาห์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง การติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองให้ความช่วยเหลือเยี่ยมบ้าน ให้ความช่วยเหลือนักศึกษา ด้านที่ 4 การศึกษาต่อเนื่อง วิชาที่จัดฝึกอบรม รูปแบบกลุ่มสนใจ 6 ชั่วโมง มีวิชาดังต่อไปนี้ การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้าจำนวน 3 กลุ่ม 21 คน การทำปอเปี๊ยะทอด 7 คน การทำกะหรี่พับสร้างรายได้ 7 คน การทำผักสวนครัว 7 คน การพ่นสีผ้า 7 คน รวมทั้งหมด 49 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการทักษะการใช้เครื่องดับเพลิง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการคัดแยกขยะลดโลกร้อน การศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน 2 แห่ง 1. บ้านหนองคูหมู่ที่ 3 2. บ้านโคกศรีหมู่ที่ 5 ด้านที่ 6 ภาคีเครือข่าย มีการประชุมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานในชุมชนอบต.ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานอำเภอ ปลูกต้นไม้ร่วมกับชุมชน และติดต่อประสานงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาทุกภาคเรียน จบการนำเสนอ สวัสดี